หมกไข่แบบใดบ่ง้อเตาถ่าน มาจ้าทุกคน มื้อนี้ชนัดดาพาทำจะพามาเฮ็ดหมกไข่ฉบับคนอยู่คอนโด ฉบับคนอยู่หอพัก บ่ต้องใช้เตาถ่านเลยจ้า ใช้เพียงแค่กระทะกับใบตองส่ำนั้นก็พอ แซ่บกินฟินได้คือใช้เตาถ่านเลยจ้า ใผอยากฮู้จักเคล็ดลับและวิธีการทำตามชนัดดาเข้าครัวได้เลยจ้า วัตถุดิบก็จะมีหอมต้นหั่นใหญ่ๆแบบจั่งซี้เลยเด้อจ้า ต่อไปก็จะเป็นหอมแดงจ้า วัตถุดิบของเฮาเตรียมหน่อยอีหลีจ้า เฮ็ดง่าย วัตถุดิบอันถัดไปก็จะเป็นตะไคร้จ้า เฮาก็จะเอามาทุบๆๆๆแบบซี้ แล้วก็หั่นเป็นตอนใหญ่ๆจ้า ในส่วนวัตถุดิบและอัตราส่วนทั้งหมดชนัดดาจะมีให้ไว้อยู่หลังคลิปเลยเด้อจ้า เฮาจะตอกไข่ใส่ถ้วยเป็นจำนวน 2 ฟองเด้อจ้า อันนี้เฮาใส่ไข่เบอร์ 1 เด้อ มันก็เลยออกมาเป็นไข่แฝด แล้วเฮาก็จะมาปรุงก่อนจ้า ใส่น้ำปลาร้าไป 1 ช้อนโต๊ะ ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ชนัดดาใส่ไปครึ่งช้อนชาจ้า ใส่น้ำปลาไปอีกครึ่งช้อนโต๊ะจ้า อุ้ย เทน้ำปลาลงไปหลายโพด เอาออกจักหน่อยก่อน เดี๋ยวมันเค็มโพด ไตทำงานหนักจ้า ตีไข่และส่วนผสมให้มันเข้ากันจ้า หลังจากนั้นก็ใส่วัตถุดิบต่อเลยจ้า ตะไคร้ใส่ลงไปจ้า ใบมะกรูดฉีกสองสามใบจ้า ตามต่อด้วยหอมแดงหั่นจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า ใบแมงลักหรือบ้านเฮาเอิ้นว่าผักอีตู่จ้า แล้วก็ต้นหอมจ้า ใส่ลงไปเลย แล้วก็ปิดท้ายด้วยลูกโดดจ้า พริกอ่อนจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็คุเล่คุเล่คุเล่ให้มันเข้ากันเด้อจ้า แล้วเฮาก็มาทำความสะอาดใบตองกันเลยเด้อจ้า ใบตองอันนี้เอาออกมาจากต้นตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วจ้า รอบที่ไปบ้านยายนั่นล่ะ มันก็เลยเหลืองจ้า เวลาที่ชนัดดากลับบ้านยายแต่ละครั้ง ชนัดดาก็ไปหาของสดมาจากบ้านยายจ้า เอามาถิ่มไว้ทีละอาทิตย์จ้า มันจั่งบ่ค่อยได้ซื้อได้หาเนาะ ถ้าบ่ได้ใช้งานก็เอามันไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยก็แค่นั้นจ้า เอาใบตองมาฮองก้นกระทะไว้จ้า อีกใบหนึ่งเอามาซ้อนกันในลักษณะไขว้กันเด้อจ้า แล้วก็เทวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้ลงไปได้เลยจ้า จัดระเบียบสังคมภายในหม้อให้มันดีๆจ้า ถ้าหากว่าหนาโพดมันสิเฮ็ดให้ไข่เฮาสุกยากจ้า เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้ผักให้อิหยังมันกระจายออกไปจักหน่อยนะจ้า มันจะได้สุกง่ายๆ แล้วเฮาก็จะเปิดใต้ใบตองขึ้นจ้า เอาน้ำเทลงใส่จักหน่อยหนึ่งเด้อ เปิดไฟแบบอ่อนไว้จ้า หลังจากนั้นก็หาฝาหม้อมาปิดไว้ ฟังเสียงน้ำเดือดดีๆเด้อจ้า ถ้าหากว่าเสียงน้ำเดือดหายไป แล้วเปิดเบิ่งไข่ของเฮายังบ่ทันได้สุก ให้เติมน้ำลงไปใต้ใบตองอีกจักหน่อยหนึ่ง ลองฟังเสียงเดือดลองเบิ่งเด้อจ้า ถ้าหากว่าเสียงเดือดค่อยๆแบบนี้แสดงว่าน้ำเฮากำลังจะแห้งแล้วจ้า เฮาลองมาเปิดเบิ่งไข่กันจ้า ถ้าหากว่าข้างหน้ามันตึงๆ แสดงว่าสุกแล้วจ้า ปิดฝาลงไปอบต่ออีกจักหน่อยเด้อจ้า ให้ใบตองมันไหม้ๆจักหน่อย มันจะได้กลิ่นไข่หอมๆจ้า พอได้กลิ่นความไหม้ของใบตอง เฮาก็ปิดไฟลงได้เลยจ้า เปิดเบิ่งจ้า โอ้ย หอมคักพี่น้อง เป็นตาแซ่บคัก นี่ล่ะจ้า วิธีการหมกไข่บ่ง้อเตาถ่าน ฉบับเด็กคอนโดเด็กหอจ้า หอมผักอีตู่ตำดังห่วยๆเลยจ้า ข้าวเหนียวอยู่ไส ข้าวเหนียวอยู่ไส เอามาคุยเดี๋ยวนี้ กินแซ่บคือกัน ได้ฟีลของความเป็นเตาถ่านคือเก่าจ้า สำหรับมื้อนี้ชนัดดาพาทำขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ชนัดดาในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำแน่เด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ